เรามาแวะที่นี้นะคะ แพะเมืองผีนะคะ
สวัสดีค่ะ ช่อง DEKPLAY ตามกระแส อย่าลืมกดติดตามที่นี่นะคะ เอาหมวกตันดีกว่า เอาหมวกตันให้หน่อย
นี่นะคะ
ตันไม่ชอบ
นี่นะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นรูปที่พอเขาไปถึง
อุ้ย
ไป
ปีปีไม่ยอมเอาหมวกให้ตอนนะแล้วมันจะ
เส้นทางไม่ยาวไกลมากเลยนะคะ นี่นะคะ
มันก็ร้อนดิ ใครก็ได้ช่วยที
นี่นะคะ เรามาถึงเสาหิน แพะเมืองผีนะคะ และตรงนี้เขาก็จะเป็นแอ่งดินนะคะ นี่เขาบอกว่าห้ามปีนป่าย ห้ามขูดขีดเสา ไม่ส่งเสียงดังรบกวนด้วยนะคะ นี่นะคะ การเกิดสภาพแพะเมืองผี นักธรณีวิทยาประเมินค่าประมาณค่าของแห่งนี้ว่าเป็นยุคของ Quaternary เกิดขึ้นไม่เกิน สองพัน ล้านปีโห นี่นะคะ เราข้ามไปเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ย โอ้ยยังไกลเลย
นี่นะคะ แพะเมืองผี
ไอหมาวัด
นู่นนะคะ
ป้าปิดรอบแล้ววิ่งไปเลย
ถ้าอยากเห็นวิวก็ต้องขึ้นไปด้านบนนะคะ
เดี๋ยวรอลงก่อนแล้วมันพูดว่าวิ่งก็วิ่งนะเดี๋ยวก่อนต้องปิดลมก่อนดิแป๊บนึงต้องปิดลมก่อนดิให้พี่ฝากร่มไว้
นี่นะคะ
พี่ฝากร่มให้หน่อย วิ่ง นารูโตะ นารูโตะ
ตามตำนานแพะเมืองผีที่เล่าสืบต่อกันมานั้น ไม่มีประวัติที่แน่นอนนะคะ แต่ที่เล่าต่อกันมา ก็คือว่ามีหญิงชราคนหนึ่ง ชื่อย่าสุ่มเข้าเข้าไปหาอาหารในป่า แล้วหลงเข้าไปในป่า พอหลงเสร็จเขาก็จะพบกับหลุมที่เต็มไปด้วยเงินและทอง จึงใส่หาบเพื่อจะเอามากลับบ้าน แต่หลงป่าไปหลงป่ามาไม่สามารถนำหาบ ทั้งเงินหรือทองออกมาได้นะคะ จึงวางหาบไว้ แล้วก็หาไม้คาดเป็นราวทาง จนสามารถออกจากป่าได้ คราวนี้พอย่าสุ่มมาถึงบ้าน แกก็อยากจะกลับไปเอาหาบเงินหาบทองที่แกใส่ไว้ แต่พอแกกลับไป กลับปรากฏว่าไม่มีเงินหรือทองอยู่ที่หาบเลยนะคะ นี่ก็เลยกลายเป็นตำนานของแพะเมืองผีค่ะ
เอาคร่าวๆประมาณนี้แหละ
ถ้าใครอยากมาแพะเมืองผีก็อย่าลืมมาที่นี่นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Let it go, can't my body go. Take our bodies higher and higher.